ถึงแล้ว สวนลุงพร เปิดครับ ตอนแรกนึกว่าจะไอ้นี่นะนึกว่าจะปิด เสียค่าเข้ายี่สิบบาท
สองคน หนึ่ง
คนละเหรอ
เออ
อ๋อ คิดต่อคน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อ่ะ อันนี้อันดังเนี่ย
นี่ครับ ตอนนี้มีที่ที่กางเต็นท์ป่ะครับ
มีครับมี
คืนเท่าไหร่อะครับ
เราทำเต็นท์เองเขาคิดคนละห้าสิบบาทครับ
อ๋อแล้วถ้าเป็นเต็นท์ของ
อ๋อ
ถ้าเต็นท์นี้ก็เต็นท์ละสามร้อยครับ
อ๋อโอเคครับครับผมครับ
ครับข้างในได้นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็มีคนมากางอยู่ครับ
ครับผม
ถึงแล้ว เฮ้ย
โอ้โห
ส้มโอนี่คือมีแต่แบบว่าแบบว่าตลอดเลยอ่ะ เขาให้กินได้ปะ
ไม่รู้ดิไม่แน่ใจ
ดูดิ
รถจอดน่ากลัวมากจอดแถวนี้ไหม
ส้มโอคือแบบว่าเยอะมากเลยอ่ะ
จอดจอดแถวนี้นะ
โอ้โห เข้าไปข้างในดิ
ตรงนี้ไม่มีที่จอดมีร้านค้าแล้วตรงนี้ร่มๆแถวนี้ใต้ต้นไม้
เออ
มีส้มโอร่วงอยู่
โอ้ย
เอาขึ้นรถ
<laughs> ส้มโอเขาให้เก็บได้ป่าวะ เยอะมากอ่ะ
อ๋ออ่าปิดกระจก เออเดี๋ยวแขนขาดนะ
ลุงพรแล้วนะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูข้างในกัน
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
กี่ที่วันนี้
วันนี้ สาม สี่ สี่ปะ ที่นี่ที่ที่สี่
ที่ที่สี่หรือที่ที่ห้า
เอา เอาไง เอาไง ไป เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกัน ไป ส้มโอเยอะมากเลย พูดตลอด พูดตลอดเลย พูดเหมือนจะแบบว่าอยากจะเก็บอะ มาที่นี่ก็คือเนี่ย ถ้า นั่งแค่ก็ตัวละร้อย แค่คู่สองร้อย ซุ้มที่นั่งก็สองร้อย เนี่ย
อืม จอดแล้ว
อันนี้น่าจะสองร้อยเนาะ แบบเนี้ยถ้าแค่ก็คือร้อยหนึ่ง แค่ก็คือตัวละร้อยอ่ะ สองตัวก็สองร้อย เดี๋ยวเราจะไปดูจุดที
ถ้าเราไป่จับแค่เขาจะเสียตังค์ไหม
ก็ <laughs> ถ้านั่งก็คือต้องเสียตังค์อ่ะ แต่เราก็คือจะมาเดินชมก่อนไง ตรงนู้นจะมีสะพานเดินข้าม วันธรรมดาก็มีคนมาเหมือนกันนะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสาม
เสียค่าเข้าเท่าไหร่เมื่อกี้
ค่าเข้าคนละยี่สิบบาทต่อคน ถ้าเกิดว่ามาเช่าเต็นท์เท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่ามีเต็นท์มาเองห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
แต่ถ้ามาเช่าก็ เท่าไหร่ร้อยหนึ่งปะ
สามร้อย
สามร้อยเหรอถ้าเช่าเต็นท์เขานะ
แพงมากซื้อเต็นท์ได้หลังนึงเลย
เออ ก็แต่ถ้าใครแบบว่าเอานานๆมาทีก็ ว่าไป นี่เราจะเดินข้ามสะพาน ไปตรงน้ำไปตรงที่เล่นน้ำนะ ถ้าใครจะมาเที่ยวตอนนี้ก็มาได้เลยนะคะมีน้ำ น้ำใสด้วย โอ้ ดูดิ
ลงไปเล่นไหม
นี่พาน้องหมามาเล่นน้ำ <laughs> บรรยากาศก็คือดีมากอ่ะ ดู ต้นไม้แต่ก่อน แต่น้ำมันใสมากเลยนะ วันนี้ก็คงจะ ที่นี่ที่สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็คือจะกลับ
OneDayTrip
OneDayTrip ขาลากทริป
ข่าวล่า
<laughs> ก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เป็นกำลังใจกันหน่อย จะได้แบบมีแรงพาไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ ดูกันอย่างเดียวเลย ติดตามก็ไม่ติดตาม ไปกลับเถอะไป ไป
ไหนหอยอะ
นี่หอย
เออนี่แหละ หอยนี่แหละ
เขาเรียกหอยอะไรนะคะ
หอยหวานภูเขา
หอยหวานภูเขา เออไม่ มันไม่ได้งมมาจากใน ในในในน้ำตกในอันนี้ใช่ปะมันมาจากบนภูเขา คือยังไงคะ มันอยู่ยังไงอะ
ฮะ
มันอยู่ยังไง
ไต่อยู่กับพื้นดินนะ
คือมันตายอยู่กับพื้นดินอย่างนี้ อ๋อ โอ้ เขาเอาไปทำอะไรกินนะคะ
เข้าไปต้มไปยำไปย่าง
อ๋อ
ถ้าป้าถ้าป้าตามในคลิปป้าเขาจะบอกว่าเอาไปต้มเสร็จแล้วก็ไปย่าง
ค่ะ
อ๋อ ต้มเสร็จแล้วไปย่าง
<laughs> ป้าเขาเป็นดารานะออกคลิปอยู่ดูดูอยู่
แล้วทำน้ำจิ้มแบบไหนอะ
ฮะ
ที่แบบแบบ
น้ำจิ้มแบบแจ่วแจ่วอะไรเงี้ยเหรอ
ซีฟู้ดอ่ะ
จิ้มนี่ซีฟู้ดไงอร่อย
อ๋อ อันนี้ก็ขายไงคะ
โลละสองร้อยนะ
โอ้โลสองร้อยแต่หนูกินไม่เป็นไง นี่เต็มเลยอ่ะ
คือโบราณจริงๆนะครับ
<laughs>
สุดยอดป้า
เนี่ย เต็มเลยอ่ะ
<laughs>
อืม อันนี้เขามีอายุได้กี่วันนะป้า
โอ้ยอยู่นาน
เหรอ
อ่าแต่อย่าลงน้ำนะลงน้ำตาย
คือห้ามแช่น้ำ
อืม
ก็คือต้องแขวนไว้อย่างนี้
เนี่ยแฟนตอนนี้น้ำลดเอา
อ๋อ เอาน้ำราดเอาได้
อ่า
ผมเห็นเขาโอปอเขาเอาไปต้มมาซื้อจากป้าไปต้มน่ากินเชียว
อืม
ต้มแล้วเขาย่างนิดนึงมั้งย่างพอเนี่ย
อืม ย่างให้มันหอมไง
ใช่
อืม
น่ากินมาก แต่ผมก็ไม่ค่อยกินเพราะมันเหมือนผัก
หอยหวานเหรอคะ
เขาเขาเรียกหอยหวาน
หอยหวาน อืม ดูดิ ดู
จะกินเหรอเนี่ย
โนกินไม่เป็น <laughs> ไปแล้วค่ะป้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลงแล้ว